วันนี้ผมมาอิมพีเรียลเวิลด์ลาดพร้าวนะ เรามาดูตลาดยามค้า ซึ่งเขาเปิดโซนใหม่นะ เพื่อให้คนได้ค้าขายกันเนาะ จุดแรกที่อยากนำเสนอก็คือที่จอดรถเยอะรถมอเตอร์ไซค์นะ ฝั่งลาดพร้าวแปดสิบเอ็ดนะ เข้าทางซอยนี้ก็จะมีจุดจอดรถไฟ เอ้ยรถจักรยานยนต์ เนี่ยครับ จุดที่เขาเปิดเพิ่มนะ ตรงฝั่งลาดพร้าวแปดสิบเอ็ดนั่นเองนี่จะมีร้านค้าขายเพิ่มขึ้นมานะ ใครที่ชอบของกินก็มาดูกันได้นะ เขาเรียกว่า street market ซึ่งมาเดินตลาดที่นี่จะได้ยินเสียงนกกับขานด้วยฟังดูนะ ได้ยินไหมเสียงนกอะไร เนี่ยครับ นกเอี้ยงครับ แต่ไม่ได้มาเลี้ยงควายเฒ่านะ มาร้องเพลงให้ฟัง แล้วนอกจากจุดนี้นะ ก็มีเนี่ยโซนนี้ก็ขายเสื้อผ้านะ ตัวละสามสิบเก้าต่อตัวร้อยเนี่ย แล้วก็ อ่า เนี่ยครับผม <laughs> ในผ้า คืออยู่ๆพูดไม่ออกครับ พูดไม่ออก อ๋อ รองเท้าครับ อ๋อ ตรงนี้ขายรองเท้าครับ อยู่ๆพูดไม่ออกเฉยเลย แล้วก็เสื้อผ้านะครับผม รองเท้านะ เนี่ย แล้วเพื่อนว่าทำไมไม่คัด อ๋อ ผมถ่ายแบบยาวเลย แล้วลงทีเดียวเลยไม่ต้องตัดต่อแล้วผม นี่ ผลไม้นะ แล้วก็เสื้อผ้า แล้วก็จะเป็นเสื้อผ้า เสื้อผ้า เสื้อผ้านะครับผม ซึ่งตรงนี้ก็ผ่านมาโซน เลยโซนบิ๊กซีแล้วนะ เนี่ยอิมพีเรียลเวิลด์ซึ่งห้างนี้ก็มีสองฝั่งนะ ฝั่งบิ๊กซีและอิมพีเรียลนะ เนี่ย อันนี้ก็มาฝั่งอิมพีเรียลละ ซึ่งพื้นที่เช่าน่าจะเป็นแบ่งของสองห้างเหมือนกันเนาะ นี่ส่วนฝั่งอิมพีเรียลนี่ก็จะเหมือนเดิมครับ มีทั้งร้านขายเสื้อผ้าและก็อาหารนะครับ ซึ่งมีเยอะกว่าฝั่งเมื่อกี้นะ เนี่ย ฝั่งนี้ก็จะมีร้านแบบประจำนะครับผม มีทั้งร้านกับข้าวร้านผลไม้ลูกชิ้นนะผมเนี่ยใครชอบลูกชิ้นก็มีนะ แล้วก็อาหารนะอาหารใต้นะ แล้วก็ <laughs> เนี่ยครับผม แล้วก็นี่นี่นี่ลูกชิ้นครับผม นี่ยำนะผมยำ นี่มีน้องหมาด้วย ก็ไปแล้วก็ไปแล้วก็มาเยี่ยมเยียนก็เป็นเจ้าของตลาดก็มาตรวจธุรกิจนะนี่เขาดูรถแน่เนี่ยขับไม่ดีเขามองหน้าเลยนะผมนั่น ก็เดินสายตูดไปแล้ว ใครไม่สามารถทำอะไรก็ได้นะครับผม นี่เขาคือเจ้าถิ่นนะนี่เขาไปเก็บค่าแผงแล้ว ไปแล้วครับผม เดินสายก้นเลยครับผม และจุดตรงทางเข้านี้ก็จะมีให้น้องๆมาร้องเพลง เพื่อเขาเรียกว่าดนตรีเปิดหมวกนะ ซึ่งมาหมุนเวียนกันเรื่อยๆนะ ก็มีหลายคนที่มาร้องนะ ก็มีผู้ปกครองมาคุมอยู่ แล้วก็ตรงนี้ก็ว้าว นี่คือร้านพิซซ่านะ เพื่อนที่เคยเห็นร้านพิซซ่านะผม พิซซ่า พิซซ่า รถไฟฟ้านะผม <laughs> ชิ้นละยี่สิบห้าบาทเอง แล้วก็นี่อาหารญี่ปุ่นนะ นี่อาหารญี่ปุ่น นี่ก็ผลมุงผลไม้นะผม นี่ อันนี้ก็เป็นข้าวเหนียวไก่ทอด แล้วก็นี่ไข่ไอ้ปิ้งปิ้งปิ้งนะแล้วก็นี่ผัดหมี่โคราช แล้วก็ต้มยำนะฮะต้มยำ และน้ำผลไม้นะน้ำอ้อยนะ แล้วก็ อ่าเนี่ย มีหลากหลายนะ มาเลือกซื้อเลือกหาได้บางคนว่ามีน้อยมีน้อยแล้วมึงจะกินเท่าไหร่มันก็กินอย่างเดียวสองอย่างนะครับมาเลือกดูครับผมก็ต้องมีอะไรที่เรากินได้แหละเพราะมันของมันมีเป็นร้อยกว่า มีเป็นร้อยกว่าอย่างนะเราต้องกินสักอย่างทีเราก็กินแค่อย่างเดียวเราอย่าเลือกเยอะเนี่ย กินให้พออิ่มครับผมเนี่ยของที่มีประโยชน์ครบอาหมูทั้งนั้นแหละนี่ไก่นะครับผม อันนี้กระปิ้งนะครับผม อันนี้ก็หมูทอดนะนี่ห่อละสามสิบนี่ห่อใหญ่ๆเลยห่อใหญ่สิ ว้าวและนี่ก็ ทอดนะผมนี่ก็ทอด สิ้นสุดตรงนี้นะครับก็ตรงทางขึ้นรถไฟฟ้าแปดสิบแปดสิบสามนะ เนี่ย
Đó là quán chim chủng đây, chanh chanh ngọ.
สิ้นสิ้นสุดร้านนะผม สิ้นสุดร้านเนี่ยทางขึ้นรถไฟฟ้านะครับผมพอดีเลยเดินซื้อของเสร็จก็ขึ้นรถไฟฟ้ากลับบ้านได้นะครับสาย ลาดพร้าวสำโรงครับผมหรือใครไม่อยากกลับบ้านก็ไปเนี่ยแสงจะเอ้ยชายคาก็ได้นะไปนั่งจิกจิกชิวๆเนาะ แล้วก็มีโรงแรมอยู่ข้างหลังแล้วก็หรือก็ไปกินของในห้างก็ได้นะอิมพีเรียลเวิลด์ลาดพร้าวนะ ส่วนฝั่งนี้สำหรับคนที่ชื่นชอบนะ สลัดเนี่ยสลัดก็มีอยู่ตรงนี้ลูกชิ้นก็มี แล้วก็นี่เป็นอาหารอีสานนะเนี่ย เนี่ยเนี่ยเนี่ยอร่อยอร่อย หรือใครที่อยาก กินไก่นะมีทั้งไก่ไก่ อบโอ่งก็มีนะผมอันนี้กะเพรานะ อ่าร้านนี้ไม่มาครับผม นี่ข้าวนะใครจะซื้อข้าวนะตรงนี้ผักก็มีนะ อันนี้หมึกครับหมึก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  หมึกชีฟูด อันนี้ไก่อบโอ่งไม่มาครับวันนี้ไม่มาครับผม อันนี้ครับผม หรือไปกินในฟู้ดคอร์ทอิมพีเรียลก็ได้นะครับเนี่ยครับอิมพีเรียลเวิลด์ลาดพร้าวซึ่งก็มีโรงแรมยังไม่เปิดเนาะ ครับผมมานะ